สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาแก้ปัญหานะครับผมอ่า Google Chrome นะครับหรือเปิดเสียงนะครับลำโพงไม่ค่อยได้ยินนะครับเสียงเบามากนะครับแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับทั้งทั้งที่เราเปิดเพิ่มเสียงตรงนี้สุดแล้วนะครับ volume นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมให้คุณผู้ชมนะครับมาที่ Google Chrome นะครับแล้วลองเปิดวิดีโอสักวิดีโอหนึ่งนะครับ อ่าเปิดสักวิดีโอหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับมาที่ Search Box นะครับตรงนี้นะครับถ้าไม่เจอแบบผมนะครับผมแนะนำให้มาคลิกขวานะครับแล้วก็มาที่ Search แล้วก็มาที่ Show Search Box นะครับก็จะขึ้นแบบผมละ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมพิมพ์นะครับ S O นะครับ S O U N E นะฮะ N D นะครับผม อ่าพิมพ์แค่นี้ก็ได้ครับ S O U N นะครับเราก็จะเจอคำว่า Sound Setting นะครับให้คลิกเข้าไปเลย อ่าพอเข้ามาตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมมาที่ Advanced นะครับผม Sound Option นะครับ อ่าเห็นไหมครับ คุณผู้ชมมาสังเกตตรงที่ Chrome ครับ สังเกตตรงนี้นะครับว่าเสียงนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง เองนะครับคือ ปัญหาก็คือถ้าเราเปิด Google Chrome นะครับ ต่อให้เราเพิ่มวอลลุ่มตรงเสียงตรงนี้หรือใน YouTube ตรงนี้ทั้งเต็มแล้วครับก็ยังเสียงเบาอยู่นะครับเพราะว่า นะครับ Google Chrome ตรงนี้ครับเขาอยู่แค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเราต้องเพิ่มมานะครับผม อ่าเพิ่มประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปเปิด นะครับ เนี่ยครับเสียงก็เพิ่มมาแล้วนะครับปัญหานี้เป็นกันเยอะครับผมที่ว่าอยู่ๆนะครับลำโพงก็เสียงเบาจริงๆไม่เกี่ยวกับลำโพงนะครับมันเป็นเพราะ เนี่ยครับเป็นระบบนะครับบางทีมันเลื่อนไปเองนะครับอยู่ๆมันก็ลดไปเองนะครับต้องมาดูตรงนี้ อ่าแล้วก็ปัญหาที่พบกันอีกก็คือลองทำตามคลิป ที่ผมเคยสอนไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ แล้วไม่เจอ Google Chrome ปัญหานี้นะครับเกิดจากอะไรรู้ไหมครับก็คือคุณผู้ชมปิด Google Chrome ไปครับดูนะครับเดี๋ยวผมจะปิดปึ๊บเห็นไหมครับ Google Chrome หายไปนะครับนี่แหละครับคือสาเหตุที่ว่าทำไมไม่เจอ Google Chrome นะครับ สังเกตนะครับ ไอ้ตรงแอปเนี่ยครับถ้าเราเปิดโปรแกรมอะไรนะครับแล้วใช้เสียงหรือใช้ไมค์นะครับเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิด Chrome อีกรอบแล้วกันเนาะ อ่าเดี๋ยวลองเข้าไปที่ Chrome นะครับ อ่าเห็นไหมครับเขาก็วิ่งมาตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปที่ YouTube อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมไปที่ อันนี้ละกันเนาะ ช่องนี้เนาะนะครับ อ่าแล้วผมลองเปิดคลิปค่ะนะครับ อ่าพอผมเปิดคลิปอยู่นะครับ คราวนี้ผมไปดูอีกทีนะครับ Chrome ก็มาแล้วนะครับ นี่แหละครับ คือเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมนะครับ บางคุณผู้ชมบางท่านนะครับ ไม่เจอ Chrome นะครับใน Volume นะครับแอป Volume ตรงนี้นะครับ ก็คือคุณผู้ชมไม่ได้เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome เอาไว้นั่นเองนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่นะครับ แก้ปัญหานะครับ ที่ว่าเสียงนะครับลำโพง เบามากนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปแก้ แล้วก็แก้ปัญหาที่ว่าลองทำตามคลิปวิดีโอแรกแล้ว แล้วไม่เจอ Google Chrome นะครับผมก็ต้องเปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ปัญหาที่เกิดกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมปิดปุ๊บนะครับ Google Chrome ตรงนี้หายแน่นอนก็ไม่สามารถปรับได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่มาบอกกันเป็น อี พี ที่สองนะครับของการ นะครับเพิ่มเสียงให้กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือใน Google Chrome นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเฉพาะ Google Chrome นะครับ ในเบราว์เซอร์อื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเปิด YouTube ที่เบราว์เซอร์อื่นนะครับ เขาก็จะขึ้นขึ้นมานะครับ ก็เราก็มาแก้ตรงนี้ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ น่าจะเกิดประโยชน์พอสมควรนะครับ โอเคครับ ก็เห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ